สวัสดีชาวแชททุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมมารีวิวเกม DragonNest Rebirth of Legend นะครับ เผื่อใครสนใจภาคนี้ที่เป็นมือถือนั่นเอง IP ภาคนี้มาจาก Identity Game นั่นเองนะครับ และเผยแพร่โดยชุงกาเกมนั่นเอง เดี๋ยวมารีวิวกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ โดยเกมนี้เขาสร้างสรรค์มาจาก PC ดั้งเดิมแบบ 100%นะครับของ DragonNest เลย รวมถึง UI ต่างๆ ลักษณะตัวละคร พร้อมทั้ง background ทุกอย่างเลยเนี่ย ในเกมนี้เขาเอาระบบของ PC เข้ามา port หมดเลยนะครับ เพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเล่นได้วงกว้างทั้งมือถือและ PC นั่นเองนะครับผมน่าสนใจมากเลยนะภาคนี้ ถ้าพูดมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ หากใครสนใจเนี่ยก็สามารถมาลองดูได้นะ ทั้งมือถือก็เล่นได้นะ ใครไม่มีคอมเล่นสบายเลยนะครับผม ตอนนี้คลาสก็มีทั้งหมด 4 คลาสเหมือนเดิม โดยคลาสที่1นะครับก็คือ Mage นะเป็นเวทมนต์ที่มีทั้งหมด4ธาตุนะ ไฟน้ำแข็งมืดแสงเหมือนเดิมนะครับที่จะมีอาวุธที่เป็นเวทมนต์โจมตีระยะไกลนะครับ มีหนังสือเวทมนต์ตุ๊กตา แล้วก็อุปกรณ์เวทมนต์อะไรพวกนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ต่อไป Warrior ครับเป็นแนวหน้าชาญเชี่ยวชาญโจมตีระยะประชิดนั่นเอง แล้วก็ทักษะของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่รุนแรงมากๆ เป็นนักรบที่สามารถโจมตีระยะไกลได้เล็กน้อย แล้วก็มีอาวุธแบบขนาดเล็กใหญ่ มีเช่นกระบี่ขวานค้อนอย่างเงี้ยครับโอ้เหมือนเดิมเลยนะ จากภาคแรกๆนะครับบอกเลยว่าชอบมากๆ แล้วก็มีอาวุธชุดป้องกันด้วยนะครับ พวกแขนการ์ดอย่างเงี้ยก็มีปกติเลยนะ ต่อมาคลาส Archer เป็นโจมตีระยะไกลที่รู้กันนะครับ มีทั้งอาวุธสั้นอาวุธปืน อาวุธธนูนะครับ อาวุธธนูยาวอย่างงี้ เป็นสายแบบเน้นแบบตีแรงๆ เป้าคิวเดียวๆนะครับ บอกเลยว่าสุดยอดเลยคลาสนี้สำหรับการเริ่มต้นที่ดีครับ ต่อไปครับ Cleric นั่นเอง นี่คลาสนี้ผมชอบมากๆครับ เป็นคลาสที่ผสมทั้งการโจมตี และก็การป้องกันรวมถึงการ support ทีมด้วยนั่นเองนะครับ มีพวกกาทานะครับ การรักษาแล้วก็ค้อน แล้วก็ไม้เท้าด้วยนะครับ บอกเลยว่าคลาสนี้เนี่ยสนุกมากๆกับการที่เล่นแบบเอาเสามาปักนะมันๆ ผมนี่อยากเล่นคลาสนี้มากๆเลยนะฮะ อ่ะนี่ครับก็ทั้งหมด 4 คลาสที่เราเคยเล่นกันมาก่อนสมัย PC นะครับนะน่านึกถึงสมัยเก่าๆเนี่ยผมอยากเล่นมากเลยเนี่ยอ่ะระบบการต่อสู้นะครับก็ยังเหมือนเดิมก็ยังมีการกด skill ทั้งหมด 4-5 skill เหมือนเดิมครับที่สามารถนำมาใส่ได้ แล้วก็จัดเรียง skill ต่างๆ อัพ skill ให้มันเข้า combo ของเรานะฮะมีทั้ง buff แล้วก็การจ่าย skill ออกไป ส่วนการพุ่งหลบเนี่ยก็จะเป็นอมตะเหมือนเดิมนะครับแบบพุ่งปุ๊บมีอมตะชั่วคราว แล้วก็การกระโดดระหว่างใช้ skill มีการกระโดดหลบอะไรเงี้ยครับก็มีปกติ แล้วก็การพุ่งนะครับก็สามารถกด shift พุ่งออกไปก็สามารถวิ่งไปใน map ได้เร็วๆด้วยนะครับก็คือเราจะได้วิ่งไวๆเพื่อการพาหนะที่เร็วขึ้นเนาะต่อมาในเรื่องระบบ UI ต่างๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะก็กดตรงขวามือบนครับโป๊ะเข้าไปเนี่ยก็จะเป็น UI ไอคอนต่างๆที่เขาจัดเรียงมาให้นะครับตามนี้เลยก็อาจจะลบได้นะเราก็สามารถกดเอาออกได้นะครับไม่เป็นไร อันนี้ก็จะเป็นแบบให้เรากดเมนูง่ายๆนะให้เรากดเข้าไปแบบเพื่อทำ quest กิจกรรมอะไรเงี้ยครับก็จะมีระบบที่เราอยากไปทางไหนไหมแบบทำกิจกรรมรายวันใช่ไหมทำไงดีก็สามารถกดไปได้ โดยเขาจะพาไปแบบอัตโนมัตินะครับเวลไม่ถึงก็สามารถเข้าไปดูว่าอะไรที่ไม่ถึงนะครับแบบ มันสามารถเช็คได้หมดเลย ก็คือระบบที่เรียบง่ายขึ้นนะก็ถือว่าดีมากๆนะครับเนี่ยเห็นไหมเข้าหอคอย gameplay ถ้ำต่างๆเขามีรายละเอียดเล็กน้อยให้เราได้สามารถดูได้เต็มที่เลยนะครับนี่เส้นทางการเติบโตก็จะมีแบบวันที่1เนี่ยคุณต้องทำ quest นี้นะก็จะรับของขวัญนะครับมี login 7 วัน และเหมือนว่าตัวเกมเนี่ยเขาจะแจกพวกสัตว์เลี้ยงให้เราด้วยนะครับสัตว์ขี่นี่ครับกดที่สัตว์ขี่แล้วมันจะมีตัวนี้แจกมาให้สำหรับการเริ่มต้นทุกคนเลยนะครับนี่ตัวนี้ครับมีทั้งหมด 7 วัน15 วันเท่าทีนะครับเขาจะแจกให้เราฟรีๆเลยนั่นเองเพื่อนๆสามารถรับได้ในกิจกรรมนั่นเองนะครับก็รับได้ทุกคนเลย สามารถกดขี่ได้เลยนะฮะข้างซ้ายนี่ครับ UI เขาอยู่ข้างซ้ายนี่ปุ๊บนี่ครับปุ๊บสามารถขี่ได้ละแล้วก็ปิดเมนูต่างๆได้ แล้วก็วิ่งไปตาม map ได้นะครับนี่เห็นไหมก็ระบบเรียบง่ายดีครับ ขี่สัตว์ต่างๆ แล้วก็ UI ทางขวาเนี่ยก็มีทั้ง ตีอุปกรณ์นี่ครับระบบตีอุปกรณ์เพื่อตีบวก ซึ่งการตีบวกนะครับจะต้องเดี๋ยวตีให้ดูก็ได้ครับ นี่ครับใช้เหรียญธรรมเนียมเหรียญขาวและเหรียญทองครับ และจะมีโอกาสประมาณ ถ้าเลย 5 นะครับ ประมาณ 15เนี่ยก็จะมีโอกาส 10% ในการตีติดหรือไม่ติดแล้วแต่ดวงนะครับนี่ผมบวก 7 ไปละอันนี้คือตันแล้วนะครับในช่วงเลเวลสามารถสืบทอดของต่างๆ เข้าไปอีกชิ้นหนึ่งได้นะครับโดยการอาจจะมีลดหรือเพิ่มก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ก็เป็นระบบ UI ที่ดูง่ายดีนะครับการอัพ skill อันหน้านี้เป็นการอัพ skill นะครับคลาส1คลาส2เอามาปรมาจารย์แล้วก็เลือกสายได้ ส่วนการใส่ตั้งค่า skill อยู่ข้างล่างอีกอันหนึ่งครับก็คือโหมดนี้เหมือนกันหน้าตาเหมือนกันเห็นไหมครับแต่ข้างล่างนี้สามารถกด skill แล้วก็คลิกได้เลยนะครับมันสามารถเปลี่ยนได้ทันทีนะปุ๊บแบบนี้ง่ายๆเลยไหมครับอยากได้ skill ไหนอ่ะก็สามารถเลือกได้ตรงๆเลย แล้วเหมือนว่านี่ตรงนี้ครับนี่ครับสามารถตั้งค่าพวกยาต่างๆ skill เนี่ยอยู่ในโหมดข้างๆนี้ได้นะครับ โดยเอานิ้วเนี่ยเรากดแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ นะครับซึ่งมันจะแยกมาให้เรากดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเอาไว้ให้เราดูนะครับไอ้ขวดเนี่ยนะมาให้เราดูแล้วก็เราสามารถเลื่อนขึ้นแบบเอานิ้วปัดปุ๊บมันก็จะกินยาใช้ skill ได้นะครับอยู่ที่ว่าเราจะตั้งตรงไหนเนาะตรงนี้ก็สะดวกสบายดีนะแบบกดลากอ่ะมันดูง่ายดีอ่ะไม่ต้องกดปุ่มมีทั้งหมด4ปุ่มแถมให้อีกอันนะครับตรงนี้ก็ดีแล้วก็มีปุ่มเล็กๆให้เรากดด้วยเห็นไหมครับ ต่อมาในเรื่องของการ PvP หรือ Arena นั่นเองครับจะมี2โหมดนะเพื่อนๆโหมดเท่าเทียมแล้วก็เป็นโหมดแบบ status นะครับก็คือสายเติมนั่นแหละที่จะสามารถต่อสู้ได้ง่าย ทางซ้ายนะครับเป็นระบบเท่าเทียม เท่าเทียมก็คือจะนับแค่เรื่อง skill แล้วก็เลเวลของเราในนี้นะครับที่จะทำให้การต่อสู้เนี่ยสนุกขึ้นก็คือจะไม่นับอะไรเลยครับใช้เทคนิคการต่อสู้เท่านั้นส่วนทางขวานะครับก็คือใช้ความขยันของเราหรือว่าใครที่เป็นสายเติมเนี่ยก็สามารถตบสายฟรียังสนุกได้นะครับอันนี้ก็เป็นระบบสนุกสนุกกันอยู่แล้วนะครับก็เป็นระบบ real time นะครับไม่ได้มี bot อะไรก็คือคนล้วนๆครับกดไปก็เจอคือจะไม่เจอ bot แน่นอนคน 100% ครับและเป็นการต่อสู้แบบข้ามเซิร์ฟด้วยนั่นเองนะครับสนุกมากมันนัวแน่นอน และเขาบอกว่าไม่มีระบบล็อกด้วยในการ PvP ครับ ปกติแล้วเนี่ยเรา dungeon ใช่ไหมมันจะมีระบบล็อก ซึ่งการล็อกเนี่ยทำให้เราดูเป้าหมายได้ง่ายขึ้นนะครับ แบบเห็นวงกว้างแล้วก็ ล็อกเป้าหมายแบบพุ่งเข้าไปหาได้เลย แต่ว่าถ้าเป็น dungeon PvP เนี่ยไม่สามารถเล็งได้นะครับ บอกเลยว่าต้องเล็งด้วยตัวเองเท่านั้น แล้วก็ใช้วิชาเทคนิคของตัวเองในการเล็ง 100%นะครับ พูดถึง dungeon นะครับ dungeon เนี่ยสนุกเหมือนเดิมครับ มี dungeon หลายแบบมาก เป็นชั้นครับ เป็นแบบเป็น turn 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 ไปอ่ะ เป็น round turn ไปอ่ะโอ้โหสนุกมากเพื่อนๆ มีแบบเก็บ buff ในระหว่างนั้น แล้วก็มีพวกฮิวเลือด แล้วก็มีมอนเป็นฝูงๆมารุมตีเราเนี่ยโอ้โหโคตรมันเลยอันนี้ผมชอบมากเลยเพื่อนๆ ต่อไปก็เป็น dungeon ทั่วไปครับตีบอส จะมีบอสทั้งหมด 4 ตัวครับ บอสแรก บอส2บอส3ก็ให้เราได้ตีไปตามนี้แหละครับ โอ้โห เห็นไหม action มันดูสนุกเหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะ dungeon อีกดันก็คือเป็นดันน้ำแข็งดันไฟนะครับ แล้วก็ดัน DragonNest ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ลงนะครับ บอกเลยว่าสนุกแน่นอน ลงกับเพื่อนเนี่ยได้ความฟินไปอีกระดับแน่ๆครับ เพื่อนๆก็ลองมาเล่นดูนะ อันนี้มันจริงครับเพื่อนๆ มาเดี๋ยวผมลง dungeon สักดันนะครับ แอ่งมรณะเวล 20 แบบสุดๆเลยครับ อันนี้แนะนำด้วยนะไปเดี๋ยวเราลงสักดันหนึ่งเพื่อให้ทุกคนได้เห็น play เกมสักหน่อยนะครับ แบบเต็มๆเนาะอันนี้เป็นเซิร์ฟ test นะเพื่อนๆอาจจะดู damage ผมเวอร์ไปหน่อยนะเพื่อนๆนะ นี่ damage ผมจะเวอร์ๆหน่อย ตีง่ายๆหน่อยครับ ปึ๊บปึ๊บจริง ๆ ดันนี้พวกนี้ต้องลง4คนเนาะ นี่ครับ เราเลือกอันดับระดับได้นะว่าระดับยากระดับง่ายครับ อันนี้ผมลงง่ายๆมาให้ดูก่อนเพื่อให้ได้ความเร็ว นี่กระโดดไปครับฟาด นี่ผมเซตมาอย่างเท่อะ skill พวกนี้ มีท่าพุ่งสำคัญมาก เพราะท่าพุ่งทำให้เราจบเร็วขึ้นนะครับ ปากกดพุ่งครับ ปึ๊บ เดี๋ยวเราเอาฟันดาบครับ เข้าไปใกล้แล้วฟันดาบ นี่ครับ 7,000โคตรแรงเหมือนหนึ่ง skill เลย นี่วายุครับปาดไปนี่เป็นไง ปั่น3ทีครับ1 2 3เรียบร้อยครับอ๋อพูดถึงเรื่องของการเก็บของนะครับ เดี๋ยวลองตีให้ดูก่อน ปึ๊บ ของเนี่ยเราต้องเก็บเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น buff หรือของต่างๆที่จำเป็นนะครับ ต้องเก็บเองหมดเลย ส่วนถ้าเป็นเงินเนี่ยเขาจะเด้งเข้าตัวเองแบบอัตโนมัตินะเพื่อนๆเรื่องเงิน เนี่ยกดพุ่งไปครับ นี่ ระวังนะครับบางด่านเนี่ยอาจจะต้องตีพวกของข้างๆด้วยนะเพราะมันจะมีเรียกว่าเป็นสวิตช์ไว้เปิดนู่นนี่นั่นนะครับเฉพาะบางด่านนะ อันนี้ไม่มีนะอันนี้ไม่มีตีอย่างเดียว มันจะเอาภาคเดิมมาทุกอย่างครับพวกกับลงกับดักเนี่ยให้เราหลบนู่นนี่นั่นนะครับ มีเหมือนเดิม นะครับ คงความเดิมไว้อยู่ นี่ครับ เสียงนี้คิดถึงเลยเสียงแบบตอนตีแล้วเงินแตกออกมาเนี่ย มาแล้ว ไหนมอนไหนมอนไหนมอน นี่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  ดงหนึ่งครับ ปื๊ด skill นี้มันเท่จริงอ่ะ โหพอเราตีแรงๆมันดูฟินดีเนาะมันเคลียร์มอนได้ง่ายอ่ะ ลงคนเดียวก็ฟินดีนะเนี่ย เฮ้ยมีกล่องสมบัติด้วย กล่องสมบัติเก็บของครับเก็บของเก็บของเก็บของมันไม่เด้งเข้าตัวครับต้องเก็บเองนะฮะ เก็บไม้ให้หมดครับผม ไอ้ summon เราไม่ได้วิ่งเก็บให้เรานะฮะ มันแค่มาเพิ่มพลังเฉยๆ ไป อันนี้ไม่เอาเมนู ข้างหน้ามีคริสตัลนะครับกดเปิดครับ แต่เหมือนจะมีมอนออกมาฮะ เราปั่นไปแล้วกัน ปึกเรียบร้อยครับโอ้โหอย่างเร็ว เหมือนจะเปิดได้แล้วป่ะ ประตูยังเปิดไม่ได้หรอโอ้โหทำไมอ่ะอ๋อข้างหน้าครับมีข้างหน้า อันนี้หรือเปล่ากดเรียบร้อยครับมาแล้วโผล่มา ไซโคนไปเลยแล้วกันครับ แล้วก็กระโดดครับสึบท่านี้แรงจริง ท่านี้ the best ค่าหากินเลยเนี่ย แล้วก็เปิด dungeon ครับ ไปด่านถัดไปมาแล้วครับบอส ดูซิว่าเราจะสับกี่ทีครับอย่างแรกครับผมปั่นก่อนเลยครับพอปั่นเสร็จปุ๊บวิ่งใกล้ๆแล้วก็ทุบลงมาครับตายเลยไหมโอ้ไม่ตายว่ะไม่โดน <laughs> ไม่ตายเพราะไม่โดนครับ ปั่น3ที1 2 3แล้วก็พุ่งครับปุ๊บโอ้โหแรงจริงครับกด buff ด้วย แล้วก็ปั่นครับปุ๊บปั๊บปุ๊บ กระโดดทีนึงซึบ ไม่แตก เรียบร้อยครับสัก slow motion เหมือนเดิมครับเวล21เลยครับเพื่อนๆ เวลขึ้นแล้วXP เพิ่มมาเท่าไหร่เนี่ย 4,900 ครับโอเคเดี๋ยวผมขอแชร์ความรู้สึกในการเล่นภาคนี้กันหน่อยแล้วกันนะครับมีอะไรบ้างระบบที่ผมชอบมากคือพวกโบนัสที่เขาแจก7วันและให้เราใช้สัตว์ขี่ฟรีครับอันนี้ยังไม่พูดถึงเนาะแต่เขาใช้ฟรีเลยครับแล้วก็ชุดแฟร์ด้วยนะมี login แจกของเบิ่มๆนะครับให้เราแบบได้พัฒนาตัวละครไปเรื่อยๆได้แล้วก็ระบบเลเวลนะครับผ่านเลเวลนั้นก็จะได้รับของด้วยนั่นเองนะครับ dungeon ต่างๆเนี่ยมีระบบ gameplay ให้เรากดวิ่งเข้าไปง่ายๆดีไม่ต้องวิ่งหาดันเองนะครับแบบมันวิ่งไปจัดสรรให้เองนะครับเรื่อง quest มีทั้งหมด 1-7 วันเนี่ยแจกของค่อนข้างเยอะเยอะพอที่คุณจะเล่นได้สนุกขึ้นส่วนระบบการ play เล่น hitbox ต่างๆยังรู้สึกละม้ายคล้ายเดิมนะครับสนุกดีอ้อแล้วผมชอบก็คือเกี่ยวกับบอร์ดอันดับที่ทำให้คุณมีรายชื่ออยู่ในนี้นะครับแบบตัวละครเราเนี่ยอยู่ในเนี้ยเฮ้ยมีอันดับอยู่ด้วยทำให้ดูเท่ขึ้นไปอีกต่างหากนะครับก็เอาไว้แข่งของรางวัลนะครับมันดูเท่ดีอันนี้ก็เป็นระบบที่สนุกอันหนึ่งส่วนระบบ arena เนี่ยชอบครับเพราะว่ามันแยก2สายเลยครับเท่าเทียมแล้วไม่เท่าเทียมง่ายๆเลยครับตรงๆเลยนะก็ประมาณนี้ครับความสนุกของการที่มันอิสระแล้วก็ยังคงความเขาเดิมอยู่แล้วก็ระบบที่ อิสระต่อการเล่นนะครับ arena ต่างๆที่มีไม่มีล็อกเป้าหมายเนี่ยผมชอบมากเลยนะโอเคประมาณนี้ครับที่ผมเล่นมาทั้งหมดเนาะก่อนจบกันไปครับเรื่องของคลาสผมแนะนำคลาสแรกเนี่ยที่จะแนะนำมากๆในการเริ่มต้นมี2คลาสนะครับผมก็คือ Archer ครับที่ตีระยะไกลเหมาะกับคนที่เล่นใหม่นะครับเอาไว้แบบ ไปกับปาร์ตี้ที่ขาด damage คนต้องการเยอะมากครับเรื่อง damage แล้วก็ สายที่เป็น Warrior ครับอันนี้โดดเด่นทั้งตีหมู่ตีใกล้ความถึกนะครับแต่ว่าสายฟรีจะต้องรู้เทคนิคนิดหนึ่งในการใส่ของนะครับถึงจะยืนได้ดีก็เหมาะกับ2สายนะถ้าใครมีเพื่อนเคยเล่นมาก่อนเนี่ยหรือเข้าใจเกมได้ง่ายเนี่ยภาคนี้ครับก็เล่น2คลาสนี้จะง่ายกว่านะครับส่วนถ้าเป็น Cleric เนี่ยต้องรอดู ของระยะของมันก่อนว่ามันเปิดได้ถึงคลาสไหนนะครับแล้วมีเสาตั้งยังมันโหดหรือเปล่าหรือว่า patch มันปรับหรือเปล่านะครับ ถ้า patch ภาคนี้มันโหดก็ถือว่าภาคนี้เป็นตัวโกงที่มากๆนะครับทั้ง PvP อะไรก็ตามเนี่ยเขาโกงมากนะครับประมาณนี้ครับผมจริงๆก็เล่น4คลาสเลยก็ได้นะฮะเพราะว่าสร้างตัวละครได้4ตัวเลยนะง่ายดีนะครับลองเล่นดูก่อนได้นะครับประมาณนี้โอเควันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนหากใครสนใจแล้วไปลงทะเบียนก่อนล่วงหน้าได้นะครับมันจะมีของรางวัลพิเศษให้เรารับด้วยอยู่ใต้ description เลยนะครับหากสนใจแล้วไปลุยกันได้เลยวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับบ๊ายบาย